สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมิพจนาอารี ชื่อเล่นชื่อตะวันครับ เมื่อปีที่แล้วผมได้รางวัลชนะเลิศมอเตอร์ไซค์ทางเรียบในรายการ Honda Academy ในปี 2023 ครับ
ชื่อแม่ก้อยนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องตะวัน เริ่มต้นกับการขี่มอเตอร์ไซค์ยังไงก็พอดีน้องดู YouTube แล้วก็เอามาให้คุณแม่ดู แต่ว่าคุณแม่ล้างจานอยู่นั้นน้องเอามาให้ดูประมาณสัก3ครั้งเราไม่เคยดูเลย เขาก็เหมือนพยายามว่าคุณแม่ดูก่อน คุณแม่ดูก่อน คุณแม่ก็เลยหันไปดูแล้วก็อุ้ยมันเป็นมอเตอร์ไซค์จริงๆนี่
ในฐานะที่เป็นครูผู้ช่วยแล้วก็ดูแลนักแข่งของเราคนหนึ่งที่ชื่อว่าน้องตะวันนะครับสิ่งที่ผมดูเป็นหลักก็คือการซ้อมแล้วก็การออกกำลังกายของน้องตะวันด้วย การขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าคุณขี่ได้เร็ว คุณขี่ได้ดีอย่างเดียว การที่คุณจะขี่มอเตอร์ไซค์ได้ 20 รอบในความเร็วที่ต้องใช้สมรรถนะที่เร็วที่สุดทุกรอบเนี่ยมันจะต้องมีร่างกายที่แข็งแรง วันนี้เราเลยมาปรึกษาทีม Optima เพื่อที่จะร่วมกับทาง Optima เนี่ยนำจักรยานไปให้ตะวันเนี่ยเป็นการฝึกซ้อมร่วมกัน คือการออกกำลังที่ถูกเนี่ยเหมือนมอเตอร์ไซค์แหละครับมอเตอร์ไซค์เองก็ต้องมีการ fitting ตัวรถเหมือนกัน
สิ่งที่คุณแม่ทำก็คือ support สนับสนุนเพื่อให้น้องเดินไปสู่เป้าหมายที่น้องเขาตั้งใจไว้ค่ะ
ต้องขอบคุณทีม Optima ด้วยครับ